มันไม่ตู้มาก เฮ้ย ตู้มแล้ว โอเค โอเค ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก
ไปเลย
ผมไม่มีน้ำนะครับ ผมทำยังไงดีครับ ลงไปอีกรอบนึงสิครับ เรามาด้านนี้ฮะ กูได้มาพังๆไป เออ
ไม่ไป อะไรก็ได้อะ แต่ขอมีหมึกแต่ขอมีหมึกแล้วก็บักหมึก
โอเคมาแล้ว ไอ้ก้าวทำอะไรอะ โอ้ฉันมีเตาเผาเหมือนกัน อ่ะ เอามาใช้คู่กันก็ได้ อ่ะ ปัก
ขโมยเหล็กไงไอ้ตูจะขโมยเหล็ก
โอเค เผาเหล็กละ
ไปหาเหล็กต่อ
เออ เดี๋ยวอย่าลืมด้วยนะเผาทองแดงด้วยนะ
โอ้เหล็ก
กูมีทองแดงด้วย โอเค เดี๋ยวไปหาเหล็กต่อแล้วกัน
กูก็มีทองแดงด้วย โอ้ยทองแดงด้วย
เดี๋ยวกูไปหาถ่านต่อ เผื่อจะมีถ่าน เฮ้ย เราลงมาชั้นหินชนวนแล้วนี่หว่า เราลงมาลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไป ขึ้นไปครับ
หินทองแดงเจอเลย
เราคน โอ้ย ไอ้เขียว
เจอหินทองแดง
เย้
อุ้ย เดี๋ยวระเบิด
เอาแล้วเตาเผาเราอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้เรามาจากตรงไหน
แม่ขุดเลสโตนดีกว่า
เรามาจากตรงนี้หรือเปล่า โอเค
เลสโตนโคตรเยอะ
เอาเหล็กมา ขอยืมโต๊ะคราฟหน่อยนะไอ้ก้าว
เจอเหล็กแล้ว เอาไปเลย ให้ยืม
โอเค
ให้ยืมด้วย
เออ
ไม่ได้ให้
โอเค
แรง
กูเอาดาบมาทำดาบเหล็กหมดละ ตอนนี้กูได้อีเตอร์เหล็กแล้ว เหมือนได้ยินเสียงโครงกระดูก
ทำอะไรได้
เหมือนได้ยินเสียงไอ้สเกลนั่นเลย โอ้ อะไรวะน่ะ เออ เออ กูไม่น่าไปตรงนั้นเลย อย่าเพิ่งเก็บของกูนะเว้ย แป๊บนึง กูทีพีไปหาก่อน
ตอนนี้มันยังไม่ได้เก็บของเลยแล้ว
เออ
เก็บเวล
ว้าว โอ้
ดง monster ชัดตรงนี้ ไม่ใช่ดง monster ดง skeleton ชัด
เออมันตรงสเกลอะ
จะแตะคุณก่อนนะ
ไปเจอทองแดงอีกแล้ว ถ้าเราขุดลึกลงไป อีกนี่น่าจะเจอ ไอ้นั่นนะไอ้บล็อกม่วงๆเขาเรียกว่าอะไรนะลืมละ
บอกมึงเหรอ เขาเรียกว่าอะไรลืมละ
เออลืม ไม่ได้เล่นนานแล้วไงลืมเลยนะครับผมนะแล้วเราก็เจอเหล็กอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราขุดเหล็กมา
เดี๋ยวผมขอไปหาอีกก่อนนะ
ไปหาไอ้นั่นใช่ไหมม่วงๆใช่ไหม
อ้าว ไม่ใช่นี่เจอแล้ว ของพวกเรา
ไหนวะ
ยำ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 อร่อย
เออ กูมาแล
ได้เหล็กมาด้วยเนี่ย
้ว เหล็กกูก็เผา ยังไม่หมด ใช่เชื้อเพลิงกูไม่พอ
แต่ได้สองอัน
แบ่งเชื้อเพลิงกูด้วยดิมีเชื้อเพลิงอะไรได้บ้าง โอ้
ไปบ้านนะ ในการอัศจรรย์
ฮะ อะไรวะ
สิ่งมหัศจรรย์
เฮ้ย
เจียวเจียว
มันหลบเนียนเหลือเกิน
อ้าวโอ๊ย เจ็บโอ๊ย
ขอโทษขอโทษ
สิ่งมหัศจรรย์ในการเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ที่กูกำลังขุดอยู่เนี่ย
อ๋อ <laughs> กิ่งมหัศจรรย์
การพาออกก็ได้แล้ว
ไปออกก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างบ้านกันอีก ไป เราก็ด้วยแล้วทางออกมันอยู่ไหนอะ ฮะ
กูใช้นี่เลย
เออใช้
เอเฟ
กูใช้ spectator ด้วยแล้วกันบินขึ้นไปเลย <laughs> มาแล้วแล้วกูมาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า
ขอเลย มาก็เจอเขียวเลยเหรอ
เออ ขึ้นมากูก็เจอไอ้เขียวซะแล้ว มา
เฮ้ยอย่าเรียกเขียวเรียกว่าน้องเขียวดีกว่า
เออแล้วทำไมตัวกูบั๊กวะเนี่ยเออช่างแม่ง อาหารกูจะหมดอยู่แล้ว ไอ้ดูในนี้นี่มีอาหารอีกเปล่า ไม่มีเลย เว้ย อะไรน่ะ
ไอ้เขียว
เอ้ย ขึ้นมาได้ไงวะน่ะ
ไอ้
<laughs> มันขึ้นมาได้ยังไงวะน่ะ ข้าวหมูก่อน หมูแกะไก่
เดี๋ยว
เนื้อแกะเนื้อไก่
ตาย เดี๋ยว
ฮะ
ตายกัน
ไก่ย่างถูกเผาสรุปมาโดนย่างหรือโดนเผา
จะลงมาเสียบ้านเสียตูตายตูขวา ร้อย ร้อย
โอเคดาบกูพังเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราทำ ดาบหินกันก่อนดีกว่าเพราะว่าผมเสียดายดาบเหล็กนั่นเองนะครับผมนะผมเป็นคนขี้เสียดาย
ใช่มึงโคตรขี้เสียดาย
ใช่
ติดฮอตไว้ทำไม
ขนาดกล้วยชิ้นหนึ่งผมยังเสียดายครับ
หายไปไหนอ๋อทุกคน
ข้าวหมูอยู่ กำลังไปกำลังไป ตอนนี้กูได้อาหารมา
ไปหา
ตอนนี้กูได้อาหารมาแล้ว
ที่ สร้างบ้านไปกันไปหาที่ดีสร้างบ้านกัน
เราไปหาที่ดีๆกันดีกว่าปะ
2,000 years later.
บ้าน
อุ้ยมีหมู่บ้านด้วยเปิดมาก็เจอหมู่บ้านซะแล้ว กูเก็บเรือ
มีทองแดง
กูเก็บเรือไว้ที่ตัวเองนะเว้ย เราสร้างบ้านใกล้ๆหมู่บ้านกันดีไหม
ของมึงอะ
อุ้ยมีแตงโมด้วยอ่ะ
ของไม่เด้ง รายการของไม่เด้งเหรอ
ฮะ
ของไม่ออกมา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ดีกูไม่ได้ใส่ของเอาไว้อ่ะ มันทุบไม่แตกสักทีหนึ่ง เซิร์ฟมันแหลกฮะ โอ้ย โอ้ยมันตัดยากอะ <laughs> มันไม่หลุดสักทีหนึ่ง โอเคจังหวะนี้นะคะแตงโมมันขุดยากมากเลยนะครับผม ไอ้ก้าวหาย อ้าวสวัสดี ไปตีชาวบ้านเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็เพิ่มราคาหรอก แต่เนื้อมาอันหนึ่ง
ไม่แน่ขอบใจนะครับ
ห่อ พอละมั้งทำปุ๋ยอะ โอเค ไม่สิเรามีแตงโมอยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปก้าวเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า
แล้วกัน
ฮะ คือเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะครับผมนะโอ้โหดูไอ้ก้าวไปนู่นแล้ว ฮะ โอเคตอนนี้ก็ได้ไม้มา8นะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยว ไอ้ก้าวมีไอ้นี่ปะมีอุ้ยเมียว เมียวอ้าว <laughs> ไอ้ก้าวพอจะมีไอ้นี่ไหมมีกล่องไหม โอเคเดี๋ยวไปทำกล่องก่อน กล่องใส่ของ กุ๊ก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 เอ๊ะ แล้วกูไปเลียนแบบไก่ทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวกูช่วยถางไหม อุ้ยขอโทษ เฮ้ย
ตัดไม้กัน
เออตัดไม้ก่อน
ปรับเป็นก่อนได้
เออปรับเลยปรับเลย มันก็จะปรับท่าเดียวเลยนะ โอเคตอนนี้ของกูเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะทำบ้านกันตรงนี้ใช่ไหม ฮะ ทำไร เดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละ
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มวางพื้นบ้านกันก่อนเลยนะครับผมนะ บ้านกว้างกว่าบ้านกว้างประมาณนี้เนาะไอ้ก้าว โอเคกำลังดีอันนี้ ฮะอ๋อ โอเค โอเค ไปขุด ได้ ไม่ของกูเต็มตัวแล้ว เอาไม้ออกด้วย <laughs> โอเคได้กล่องอันใหญ่ วางไว้เลยอันนี้กล่องกูนะเว้ย เก็บไว้เก็บไว้เก็บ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  โอเคเราจะใช้ เอ้ยเอาแตงโมมา เออ เอาเริ่มวางโครงบ้านแล้ววะเนี่ย ทำไมไวจังเลยเนี่ย ต้องไปหาไม้มา เราใช้ไม้ไอเกเชียในการสร้างบ้านเหมือนเดิมนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบี้ยวเบี้ยว โอเค วางเสาบ้านแล้วเนาะ อ๋อ เสียงว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บในหัว เอ้ยในหู คนบ้าอะไรได้ยินตรงหูไอ้ตรงหัวปะ โอ้ อ๋อ ไม้หมด
ไม้เหลือเกลือกันไม้เหลือเกลือ
เออมึงวางไปเลยเดี๋ยวกูตัดไม้เพิ่ม เฮ้ย ซอมบี้เสียงซอมบี้มันใกล้มากเลยเว้ย ซอมบี้มันอยู่ตรงไหนวะ เสียงซอมบี้ เดี๋ยวก่อน โอเคจะได้ไม่มีเสียงรบกวนปรับเป็นปลอดภัยแล้วกัน เนี่ยแหละไม่มีเสียงรบกวนละ เชื่อดิถ้าปรับเป็นง่ายเดี๋ยวมันก็เกิด เออ โอเคครับผม ตอนนี้ไอ้เก้าทำบ้านได้ตั้งเยอะเลยเหรอเนี่ย
ยังไง
โอ้ทำบ้านได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอบูสเสียงไอ้ก้าวก่อน เผื่อทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงก้าวนั่นเองนะครับ โอเค มาบูสตอนท้ายเลยนะ <laughs> คลิปนี้น่าจะมีประมาณ 30 นาทีนะครับผมนะ เพราะว่ามันมีการสร้างบ้าน เพราะว่าเราจะสร้างบ้านรวดเดียวเสร็จเลยนะครับ โอ้ แล้วทำไมไม่ขุดพื้นตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็เอาไม้มา เอามาหมด โอเค ประมาณนี้โอ้ยเราได้โครงบ้านกันแล้วหมดเนี่ย มา เริ่มต่อหลังคาบ้านกันเลยครับผม เดี๋ยวกูต่อด้วย โอเค ค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ไม่มีเหลือเฟือนะครับผมนะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยว มาแป๊บนึง
เออ อ้าว ตอนนี้คุณก้าว AFK ไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำต่อรถเดียวให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก้าวเขาวางสายไปแล้วนะครับ โอเค Hello
วัดตึก
โอเค
ในการ
ฮะ
ไปแข่งบอลไม่ใช่เหรอวันเฮ้ยจะไปแข่งบอลเหรอ
อะไรอ่ะ
บอกว่าจะไปแข่งบอล
ไม่รู้
เห็นนี่เบียนดูมาหากูว่าไปแข่งบอลอ่ะ
เออ น่าจะอย่างนั้นแหละ มา ไอ้ก้าวมึงจะทำชั้นต่อไป
บอลมีสองชุด
มึงจะทำชั้นต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าไม่ใช่
เอาเหรอ ทำชั้นเดียวเหรอ ทำอะไรอ่ะ
หมอดูดาว
หอดูดาวอีกแล้วเหรอ ไออันนั้นก็ ไอ้นั่น อะไรอะ สูงปี๊ดไปเลยเกินก้อนเมฆ
ไอ้หมาสูงปี๊ด
เออ สูงปี๊ดเลย โอเค เดี๋ยว เราควรไปทำอะไรต่อไปดี เดี๋ยวผมว่าจะทำรั้วอีกนะครับผมนะ โอเค ผมขอตัดภาพไปทำรั้วเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำรั้วกันดีกว่านะครับผมนะ อย่างแรกเราต้องมีสติ๊กก่อนนะครับ โป๊ะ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  มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารั้วมันทำยังไง รั้วผมลืมวิธีครับรั้วไปแล้วฮะ อ๋อนี่ไง รั้วไม้โอ๊กอ๋อเนี่ย ไม้อาคาเซีย โอเค ได้รั้วมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ทำไงต่อไปดี เราจะเอารั้วมาวางไว้รอบๆนะครับ กันตกนั่นเองนะครับ อู้ทำอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
หมดแล้วแต่ต้องการกระจก
ขอ อ๋อ แล้วกูจะวางรั้วยังไงวะเนี่ย
วางสิ
แบบนี้เลยเหรอ หอดูดาวมัน ไม่แปลกไปหน่อยเหรอ อ๋อไม่ใช่ นี่มันประตูรั้ว เอานะ ผมลืมวิธีการคราฟจริงๆอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อ๋อ แบบนี้
ตกบล็อกอยู่ไหนวะ
เอามาให้หมดเลยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาไข่
<sighs>
ไอ้การขอตู้พับหน่อย
ฮะ
นะครับ
โอเค เอาไป เอาไป ไม่ได้ให้นะเว้ย ให้ยืม
เออ
วาง ป๊อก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  ฮ่อ สมบูรณ์แบบ
อ๋อ วันนั้นมาทำอะไรจากเรื่องยังมี เดี๋ยวนี้ก็จะไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องแค่ตู้
กูว่ามึงควรแก้ไขบันไดนิดนึงนะ โอเค ตอนนี้บ้านของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เหลือแค่ใส่กระจกอะนะ แล้วก็ย้ายของนั่นเองนะครับผมนะ
ใช่ครับ
ก้าวช่วยใส่กระจกหน่อย แล้วอู้ ที่มันบ้านที่มันไร้ monster นี่ว่ะ <laughs> เดี๋ยว อย่างแรกไปเอาขวานก่อน ไปเอาขวานก่อน ขวานเนี่ย โอเค มา
ได้การอันนี้การ
ฮะ
อันนี้กล่องกูเนี่ยกล่องกูเนี่ยกล่องอันนี้กล่องกูแล้วอันนี้ก็กล่องกูอีก โอเคไหม
อ๋อ แล้วนี้กล่องกู นี่กล่องกูใช่ไหม อ๋อ เราแบ่งกัน
ใช่ ใช่
มาใส่กระจกต่อเลยครับ อุ้ย ใครตีชาวบ้านตาย
โกเลม
โกเลมตีเหรอ โกเลมตีชาวบ้านได้ไง เฮ้ย อ่ะ เอาบนนี้ด้วยดีกว่า ไหนๆละ อันนี้เราจะเรียกว่าภารกิจติดกระจกนะครับผมนะ ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.17 แล้ว ภารกิจติดกระจกเลย โอ้ เดี๋ยวผมไปย้ายของก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง <laughs> เก็บให้หมดนะครับผมนะ แล้วก็เอาไม้อันนี้มา คุณรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร อันนี้นี่เอง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ บ้านของเรา ก็หน้าตาแปลกๆอยู่นะ มา ตึ๊ด ตึ๊ด เย้ บ้านของเราเสร็จแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้EP ต่อไปเนี่ยทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้คือเป็นหอดูดาวที่คุณก้าวเขาทำนะครับผมนะ ใช่ เย้เฮ้วู้ นะครับผมนะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย